เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เริ่มนะคะ5 4 3 2 ไป
ทะเลาะไปเลย
ตึงตึง
ตึก
ทะเลาะเลย ตาดีดาดาไปตาดีดาดีดาไปตาดีดาดาดีดาดีดา
ตาดีดาดา ลุกลุกลุก
อันขวาหน่อยเออ โอ้ระเบิดมันออกมาสิไปทุกความต้องการไประเบิดฉัน กูเกลียดเสียงตัวเอง
อ่ะไป้า
กูไม่อยากคิดถึงเทคสองเลยอะ
Kiss me, kiss me, kiss me. You and me.
โอ้ ไป ง่ายๆ
ไป ไป
มันไม่ค่อยมีเดฟถนนละที่เขาต้องอยู่หน้าหน่อย
เฮ้
สวย เออถูก
เลื้อยเลื้อยเลื้อยหยุดเลื้อย ไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เลิฟอ่ะปึ๊บ ค่อยๆ เออ ว้าวว้าวเออ
อันเข้ามาใกล้ๆหน้ากล้องหน่อย พอหมุนก็เอียงมาทางนี้หน่อยไม่โน่นโน่นไปตัวไปตรงตัวไปตรงอัน
เฮ้ เฮ้ เจอก็เจอไปจนขอบฟ้า ยอมไม่นานเลยกาไม่หยุดยั้งเลื่อยโอ้เลื่อยโอ้เลื่อยเลื่อยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
come on come on
มาเข้ามาหน่อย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 อันเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อยตั้มเข้ามาอีก
เดินต่อได้ไหม
โอเค มารับ
อ่ะเอานะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทะเลาะเลยทะเลาะเลยบอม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  ออกออกออก
ออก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 
อ่ะโอเคโอเค
โอเคโอเคครับครับ
เดี๋ยววะระวังหล่นหนึ่ง
5 4 3 2ทะเลาะกันไป
ทะเลาะเลยทะเลาะ
ตึงตะตึงตะตาดีดาดายางอัน เอาใหม่มา5 4 3 2ทะเลาะเลยนะตึงตะตึง ตะตึงตะตึงตะ
ตาดีดาดายังตาดีดาดีดา
ตาดีดาดา ตาดีดาดีดาเออเลิศตาออกมาออกมา กันขึ้นมา เออ สวย อันขวาหน่อยขวาขวา สวย สวย
คุ้มค่าขนาดไหนอ่ะ Kiss me, kiss me, kiss me. You and me, ooh. ฉัน Here I am. ป้า
คลิประยะห่างนะแบม
จ้าเออ
สวยสวย
เฮ้
แบมถอยอีกหน่อยนึงเยอะไปเออประมาณ
แต่ตา ไปจึงมีการชะลอให้เหนื่อยหน่อย
เข้ามาหน่อยแม่เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
เลื่อยโว้ โว้ โว้โว้ Come on, come on. อ่ะเข้ามาหน่อย เออเถอะ แค่ก้าวตามไป โอ้
นักร้องตัวจริง
โอ้
Can I see your voice เข้ามา
ขับขา มันไม่ยังอยู่กลางเวลา
เออขวาหน่อยอัน ขวาอันขวาอัน
ล่องลอยลุ่มลง
สวย ล้อมลอยหลุมหลม ยืนตรงกลางของอีเส้นนั่นน่ะเออ
<laughs> ตาเธอจะรักฉันโดยที่เธอไม่ต้องจ้า ที่อ่อนไหว ก็พอวู้ตา ไปถึงขอบฟ้า นาฬิกาไม่หยุดยั้งเลื่อยว้าวเออ อ่
Come on, come on.
ะ
แต่ตอนจะจบอะเอาเข้าหน้าหน่อย
ตาลา ตาลาลา
ขวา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  แล้วเดินผ่าน เออคลิปไว้คลิปไว้
เออ ปุ๊บ
ได้
ไม่ได้กดอ่าน